สุขวรรคว่าด้วยเรื่องความสุข ในบรรดามนุษย์ผู้มีเวรกัน พวกเราไม่มีเวร เป็นอยู่สบายดีหนอ ในมนุษย์ผู้มีเวรกันทั้งหลาย พวกเราไม่มีเวรกัน ในบรรดามนุษย์ผู้มีความเร่าร้อน พวกเราไม่มีความเร่าร้อน เป็นอยู่สบายดีหนอ ในมนุษย์ผู้มีความเร่าร้อนทั้งหลาย พวกเราไม่มีความเร่าร้อนอยู่ ในบรรดามนุษย์ผู้ขวนขวาย พวกเราไม่มีความขวนขวายเป็นอยู่สบายดีหนอ ในหมู่มนุษย์ผู้มีความขวนขวาย พวกเราไม่มีความขวนขวายสบายดีอยู่ พวกเราซึ่งไม่มีกิเลสเครื่องคณชาติกังวล ย่อมเป็นอยู่สบายดีหนอ พวกเราจักเป็นผู้มีปิติ อันเป็นภิกษาเหมือนพวกเทพชนะภัสรา ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้สงบแล้วละทิ้งทั้งความชนะและความแพ้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุข ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์ทั้งหลายเสมอด้วยขันธ์ไม่มี ความสุขนอกจากความสงบไม่มี ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง บัณฑิตทราบเนื้อความตามความจริงแล้ว พึงทำให้แจ้งพระนิพพาน เพราะพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ในการใดบุคคลเป็นผู้กินจุมักง่วง มักนอนหลับ และนอนกระสับกระส่ายไปมานอนเกียกกลิ้งอยู่ดุจสุกรใหญ่ที่เขาเลี้ยงด้วยอาหารผักในการนั้นเขาจะเป็นคนซึมเศร้าเข้าห้องบ่อยๆ คนมีสติทุกเมื่อรู้จักประมาณในโภชนะ แล้วนั้นย่อมได้เวทนาเบาบาง อาหารที่บริโภคแล้วเลี้ยงอายุอยู่ค่อยๆย่อยไป ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง ทรัพย์มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่ง ญาติทั้งหลายมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง บุคคลลิ้มรสอันเกิดแต่วิเวกและรสพระนิพพานที่เข้าไประงับทุกข์ และดื่มด่ำรสปิติอันเกิดแต่ธรรมอยู่ ย่อมเป็นผู้ปราศจากความกระวนกระวายกระหายบาป <coughs> แน่ท่านท้าววาสวะ ท่านจงถามปัญหากับเราเถิด ท่านปรารถนาปัญหาใดข้อหนึ่งในประทับในพระทัย เราจะทำที่สุดแห่งปัญหานั้นๆให้แก่ท่าน การพบเห็นเหล่าพระอริยบุคคลเป็นการดี การอยู่ร่วมด้วยพระอริยบุคคล ให้เกิดสุขทุกเมื่อ บุคคลจะพึงเป็นผู้มีสุข เป็นนิจแท้จริง เพราะไม่พบเห็นคนพาล เพราะว่าการเที่ยวไปกับคนพาล เป็นเหตุนำความเศร้าโศกตลอดกาลยืดยาว การอยู่ร่วมกับคนพาลให้เกิดทุกข์ทุกเมื่อ เหมือนดังการอยู่ร่วมกับศัตรูฉะนั้น ปราชญ์มีการอยู่ร่วมกันเป็นสุขดุจสมาคมแห่งญาติฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงคบผู้ที่เป็นปราชญ์มีปัญญาเป็นพหูสูต ผู้นำธุระไปเป็นปกติ มีวัตรเป็นอริยบุคคล เป็นสัตบุรุษมีปัญญาดีนั่นเหมือนพระจันทร์ส่องเสพนักษัตรฉะนั้น บุคคลประกอบตนไว้ในสิ่งอันไม่เป็นประกอบ ไม่ที่พึงประกอบ และไม่ประกอบไว้ในสิ่งที่อันควรประกอบ ละเสียซึ่งประโยชน์ ยึดถือเอาแต่สิ่งอันเป็นที่รัก ย่อมทะเยอทะยานต่อบุคคลผู้ตามประกอบตน บุคคลอย่าสมาคมกับสัตว์หรือสังขารทั้งหลายอันเป็นที่รัก และอันไม่เป็นที่รักในกาลไหนๆ การไม่เห็นสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก และการเห็นสัตว์หรือสังขารอันไม่เป็นที่รัก เป็นความทุกข์ เพราะเหตุนั้นบุคคลไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รัก เพราะการพลัดพรากจากสัตว์หรือสังขาร อันเป็นที่รักเป็นการชั่วช้า กิเลสเครื่องร้อยรัดของเขาเหล่านั้น ผู้ไม่มีในอารมณ์อันเป็นที่รัก เป็นไปย่อมเป็นไปที่รักไม่มี สัตว์ทั้งหลายสังขารให้เป็นที่รัก เพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ก่อให้เกิดทุกข์ บุตรของเราเมื่อสรีระใช้ไม่ได้ ก็ทอดทิ้งสรีระของตนไป ดุจงูลอกคราบ เก่าไปฉะนั้น เมื่อบุตรของเราตายจากไป เขาถูกไฟเผาอยู่ย่อมไม่นึกถึงคร่ำครวญของหมู่ญาติ เพราะฉะนั้น เราจึงไม่เศร้าโศกถึงบุตรนั่น เขามีคติเช่นไรก็ไปสู่คตินั้น <coughs> ความโศกย่อมเกิดขึ้นแต่ความรัก ภัยย่อมเกิดแต่ความรัก ความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้หลุดพ้นแล้วจากความรัก ภัยจักมีแต่ที่ไหน ความโศกย่อมเกิดแต่ความยินดี ภัยย่อมเกิดแต่ความยินดี ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้หลุดพ้นแล้วจากความยินดี ภัยจักมีแต่ที่ไหน ความโศกย่อมเกิดแต่กาม ภัยย่อมเกิดแต่กาม ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้หลุดพ้นแล้วจากกาม ภัยจักมีแต่ที่ไหน ความโศกย่อมเกิดแต่ตัณหา ภัยย่อมเกิดแต่ตัณหา ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้หลุดพ้นแล้วจากตัณหา ภัยจักมีแต่ที่ไหน ชนย่อมนำท่านผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและทัศนะ ผู้ตั้งอยู่ในธรรมมีปกติพูดแต่คำสัตย์ ผู้ทำการงานของตนให้เป็นที่รัก ภิกษุผู้เกิดฉันทะในพระนิพพานอันใครๆบอกไม่ได้ พึงเป็นผู้อันใจถูกต้องแล้วก็ดี เป็นผู้มีใจไม่เกี่ยวเกาะในกามทั้งหลายก็ดี ท่านเรียกผู้มีกระแสในเบื้องบน ญาติและมิตรและสหายร่วมใจเห็นบุรุษผู้ไปอยู่ต่างถิ่นนาน มาแล้วแต่ไกลโดยสวัสดีย่อมยินดียิ่งว่ามาแล้วฉันใดบุญทั้งหลายย่อมต้อนรับแม้บุคคลผู้ทำบุญไว้แล้วซึ่งจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ดุจพวกญาติเห็นญาติที่รักมาแล้วต้อนรับอยู่ฉะนั้น บุคคลพึงละความโกรธพึงสละความถือตัวพึงก้าวล่วงสังโยชน์เสีย ทุกข์ทั้งหลายย่อมไม่ตกต้องบุคคลนั้นผู้ไม่เกี่ยวข้องอยู่ในรูปไม่มีกิเลสเป็นเหตุกังวล บุคคลใดพึงสะกดความโกรธที่พุ่งขึ้นเหมือนคนที่ห้ามรถที่กำลังแล่นไปได้เรียกว่าผู้นั้นว่าเป็นสารถี ส่วนบุคคลนอกนี้เป็นเพียงผู้จับเชือก บุคคลพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตนีด้วยการให้พึงชนะคนพูดจาเหลวไหลด้วยความสัตย์ บุคคลควรกล่าวคำสัตย์ไม่ควรโกรธถึงถูกเขาขอน้อยก็ควรให้ บุคคลจะพึงไปในสำนักของเทพยดาทั้งหลายด้วยฐานะสามอย่างเหล่านี้ ใจย่อมจดจ่อจิตก็เสื่อมเลื่อมใสในบุคคลใดเขาย่อมสนิทสนมในบุคคลแม้นั้นซึ่งตนยังไม่เคยเห็นเลยก็ได้ ความรักนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุสองอย่างคือเพราะการอยู่ร่วมกันในปางก่อนเพราะการเกื้อกูลกันในปัจจุบันเปรียบเหมือนดอกบัวที่เกิดแต่น้ำ ชีวิตนี้น้อยหนอสัตว์ย่อมตายไปหย่อนกว่าแม้เพียง100 ปีแม้หากผู้ใดจะเป็นอยู่เกิน100 ปีผู้นั้นย่อมตายเพราะชราแน่นอน มุนีเหล่าใดเป็นผู้ไม่เบียดเบียนสำรวมกายเป็นนิจมุนีเหล่านั้น ย่อมไปสู่ฐานะอันไม่จุติซึ่งเป็นที่ที่คนทั้งหลายไปแล้วไม่เศร้าโศก อาสวะทั้งหลายของผู้ตื่นอยู่ทุกเมื่อตามสำเนียกอยู่ตลอดทั้งกลางวันทั้งคืน ผู้น้อมไปสู่พระนิพพานย่อมถึงความตั้งมั่นอยู่ มิได้ พระโพธิสัตว์เจ้ากินหญ้าอันเป็นเดน เจ้ากินข้าวตังและลำ นี่เป็นอาหารเดิมของเจ้า เหตุไฉนบัดนี้เจ้าจึงไม่กิน ลูกม้าสินทบในที่ใดชนทั้งหลายไม่รู้จักผู้ควรเลี้ยงโดยชาติโดยวินัย ท่านมหาพรหมก็ในที่นั้นมีข้าวตังและลำมาก ส่วนท่านและรู้จักข้าพเจ้าดีกว่า ม้าเช่นใดนี้เป็นม้าสูงสุดข้าพเจ้าอยู่รู้อยู่ อาศัยท่านผู้รู้จึงไม่กินลำของท่าน อุตตระการนินทาหรือการสรรเสริญนั่นเป็นเพียงของเก่า นั่นไม่ใช่เป็นเหมือนมีในวันนี้ ชนทั้งหลายย่อมนินทาผู้นั่งนิ่งๆบ้าง นินทาผู้พูดมากบ้าง นินทาผู้พูดพอประมาณบ้าง ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก คนที่ถูกนินทาโดยส่วนเดียวหรือคนที่สรรเสริญโดยส่วนเดียวไม่ได้มีแล้ว จักไม่มีและไม่มีในบัดนี้ หากว่าวิญญูชนใคร่ครวญแล้วทุกๆวันสรรเสริญผู้ใด ผู้ซึ่งมีความประพฤติไม่ขาดสาย มีปัญญาตั้งมั่นอยู่ในปัญญาและศีลไซร้ ใครเล่าจะควรติเตียนผู้นั้น เหมือนดังแท่งทองชมพูนุช แม้เหล่าเทพธิดาก็สรรเสริญเขา ถึงพรหมก็สรรเสริญเขา บุคคลพึงรักษาความกำเริบทางกาย พึงเป็นผู้สำรวมกาย พึงละกายทุจริตและประพฤติกายสุจริต บุคคลพึงรักษาความกำเริบทางวาจา พึงเป็นผู้สำรวมวาจา พึงละวาจาทุจริตเสียแล้ว ประพฤติวาจาสุจริตทางวาจา บุคคลพึงรักษาความกำเริบทางใจ พึงเป็นผู้สำรวมใจ พึงละมโนทุจริตเสียแล้ว ประพฤติสุจริตทางใจ ธีรชนทั้งหลายสำรวมทางกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ ธีรชนเหล่านั้น ชื่อว่าสำรวมรอบคอบดีแล้ว <coughs> บัดนี้ท่านเป็นดุจใบไม้เหลือง อันหนึ่งบุรุษแห่งพญายมปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านตั้งอยู่ใกล้ปากแห่งความเสื่อม อันหนึ่งแม้เสบียงของท่านยังไม่มี ท่านยังนั้นจงทำที่พึ่งของตนเถิด จงพยายาม จงเป็นบัณฑิตโดยพลัน ท่านกำจัดมลทินได้แล้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จักถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ บัดนี้ท่านเป็นผู้มีวัยชราอันเข้าไปแล้ว เปรียบผู้เปรียบไปสู่สำนักของพญายม อันหนึ่งแม้ที่พักในระหว่างของท่านยังไม่มี อันหนึ่งแม้เสบียงกลางทางของท่านก็ยังไม่มี ท่านนั้นจงเป็นที่พึ่งของตน ท่านจงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านเป็นผู้กำจัดมลทินได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จักไม่เข้าถึงชาติและชราอีก ผู้มีปัญญาพึงกำจัดมลทินของตนทีละน้อยทีละน้อยทุกขณะขณะโดยลำดับได้เหมือนช่างทองขจัดสนิมเงินออกจากเหล็กฉะนั้น สนิมตั้งขึ้นแต่เหล็กคันตั้งขึ้นแต่เหล็กนั้นย่อมกัดกินเหล็กนั้นเองฉันใด กรรมทั้งหลายที่เป็นของตนย่อมนำบุคคลผู้มักประพฤติล่วงปัญญาชื่อธนา ไปสู่ทุคติฉันนั้น หมูบอกว่าสหายเอ๋ยเราก็มีสี่เท้าท่านก็มีสี่เท้ามาเถิดท่านสีหะท่านจงกลับมา เหตุไฉนท่านจึงหันหัวหนีไปเล่าราชสีห์กล่าวว่า สุกรเอ๋ยท่านเป็นผู้ไม่สะอาดสกปรกมีขนเปื้อนด้วยของเน่าๆมีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป หากท่านประสงค์จะต่อสู้กันไสเราจะยกชัยชนะให้ท่านนะสหาย มนต์ทั้งหลายมีการไม่ท่องบนเป็นมลทินเรือนมีความไม่หมั่นเป็นมลทิน ความเกียจคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษา ขึ้นชื่อว่าสตรีในโลกเป็นเหมือนแม่น้ำหนทางโรงดื่มที่พักและบ่อน้ำ เวลาย่อมไม่มีแก่สตรีเหล่านั้น ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของสตรีความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ ธรรมอันลามกทั้งหลายเป็นมลทินทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เราจะบอกมลทินอันยิ่งกว่ามลทินนั้น อวิชชาเป็นมลทินอย่างยิ่งภิกษุทั้งหลายพวกเธอละมลทินนั้นได้แล้วย่อมเป็นผู้หมดมลทิน อันบุคคลผู้ไม่มีความละอายกล้าดุจกามีปกติกำจัดคุณมักจะเป็นผู้แล่นไป เป็นผู้คะนองเศร้าหมองเป็นอยู่ง่ายส่วนบุคคลผู้มีความละอายผู้แสวงหากรรมอันสะอาดเป็นนิจ ไม่หดหู่ไม่คะนองมีอาชีวะหมดจดเห็นแจ้งอยู่เป็นอยู่ลำบาก นละใดย่อมยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง การกล่าวมุสาหนึ่งถือเอาทรัพย์ที่ของเจ้าของไม่ให้ในโลกหนึ่งภรรยาของผู้อื่นหนึ่ง อันหนึ่งนละใดย่อมประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มสุราเมลัยนละนั้นชื่อว่า ย่อมขุดรากเหง้าของตนในโลกนี้ทีเดียว บุคคลผู้เจริญท่านจงทราบอย่างนี้ว่า บุคคลผู้มีบาปธรรมทั้งหลายย่อมเป็นผู้ไม่สำรวมแล้วความโลภและสภาพไม่ใช่ธรรมอย่ารบกวนท่านเพื่อความทุกข์ตลอดกาลนานเลย นายกตะวาหกนั้นไปสู่ชนบทอื่น พึงพูดโอ้อวดทรัพย์แม้มาก นายมาตามแล้วพึงประทุษร้ายกลาหก ท่านจงบริโภคจงใช้สอยบริโภคทั้งหลายเถิด ชนย่อมให้ทานตามศรัทธา ตามความเลื่อมใส ชนเหล่าใดเป็นผู้เก้อเขินในเพราะน้ำและข้าวของคนอื่นนั้น ชนนั้นย่อมไม่บรรลุสมาธิในกลางวันหรือกลางคืน ก็อกุศลธรรม อันบุคคลใดตัดแล้วถอนขึ้นทำให้มีรากขาดแล้ว บุคคลนั้นแลย่อมบรรลุสมาธิในกลางวันหรือกลางคืน ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี ข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี โทษของบุคคลอื่นเห็นได้ง่าย ฝ่ายโทษของตนเองเห็นได้ยาก เพราะว่าบุคคลนั้นย่อมโปรยโทษของบุคคลเหล่าอื่นเหมือนบุคคลโปรยแกลบฉะนั้น แต่ว่าย่อมปกปิดโทษของตนเหมือนนายพรานปกปิดอัตภาพด้วยเครื่องปกปิดฉะนั้น อาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลนั้น ผู้คอยดูแต่โทษผู้อื่น ผู้มีความมุ่งหมายแต่ยกโทษเป็นนิจ บุคคลนั้นเป็นผู้ไกลจากธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะ รอยเท้าไม่มีในอากาศ สมณะภายนอกก็ไม่มี หมู่สัตว์เป็นผู้ยินดีในธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้า แต่พระตถาคตเจ้าทั้งหลาย หาธรรมเครื่องเนิ่นช้ามิได้ รอยเท้าไม่มีในอากาศเลย สมณะภายนอกก็ไม่มี สังขารทั้งหลายที่เที่ยงแท้ไม่มี กิเลสชาติเป็นเหตุหวั่นไหวไม่มีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย